สนับสนุนคนคอบอลง่ายๆด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดขอบคุณเสร็จแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะครับ ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ไม่ไปซาอุปาเตโอเคย้ายค้าแข้งกับยูเวนตุสสกายอิตาเลียเผยโทมัสปาเตกองกลางทีมอาร์เซนอลเมินข้อเสนอจากลีกซาอุดิอาระเบียและเลือกย้ายไปค้าแข้งกับยูเวนตุสโดยตกลงสัญญาส่วนตัวกับสโมสรในเซเรียอาได้แล้วปาเตดาวเตะทีมชาติกาหน้าตกเป็นข่าวถูกอาร์เซนอลละทิ้งในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากกุนซือมิเกลอาร์เตต้าต้องการเสริมแผงกองกลางขึ้นมาใหม่สำหรับสู้ศึกในฤดูกาลหน้าและเขาได้รับการทับทามจากทีมลูกหนังในลีกซาอุดิอาระเบียแต่เจ้าตัว say no เนื่องจากหวังหากินในลีกยุโรปต่อไปกระทั่งล่าสุดอดีตสตาร์ทีมแอตเลติโกมาดริดถูกระบุว่าตกลงสัญญาสามปีกับทีมม้าลายได้แล้วเนื่องจากเขาเป็นนักเตะที่กุนซือมัสซิมิลาโน อัลเลกรีและเคยได้รับการทาบทามจากทีมยักษ์ใหญ่แห่งตูรินมาแล้วเมื่อสองปีก่อนแต่ยูเว่จ่ายค่าแรงที่สูงลิบของนักเตะในช่วงนั้นไม่ไหวนะครับอย่างไรก็ดีในที่สุดอัลเลกรีก็สมหวังได้สตาร์ทีมชาติกาหน้ามาเป็นสมาชิกใหม่ค่อนข้างแน่นอนแล้วโดยทีมปืนใหญ่ยินดีขายนักเตะให้กับยูเวนตุสพร้อมควักกระเป๋า สิบห้าถึงสิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบสี่ถึงเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทเพื่อป้องกันไม่ให้กองกลางผิวสีย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวหลังจากหมดสัญญาในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ โดยสื่ออิตาเลียนเสริมว่าอัลเลกรีต้องการได้ปาเตมิดฟิลด์ตัวรับมาเสริมทัพเนื่องจากเขาสามารถเล่นได้หลายๆระบบทั้ง สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกับที่เล่นให้กับอาร์เซนอลรวมทั้ง สี่ สาม สาม ด้วยโดยพ่อค้าแข้งแอฟริกันจะย้ายมาเปิดทางให้กับปอพ็อกบาสตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสให้ขยับขึ้นไปเล่นตำแหน่งที่สูงขึ้นได้ ยังไม่สาแก่ใจอัลฮิลาลเตรียมทุ่มแหลกทาบโมราต้าอีกราย อัลฮิลาลทีมลูกหนังในศึกลีกซาอุดิอาระเบียเดินเครื่องล่าสตาร์ดังอย่างไม่หยุดยั้งเมื่อล่าสุดปลุกตลาดลาลิก้าสเปนแล้วโดยยื่นข้อเสนอให้กับอัลบาโรโมราต้ากองหน้าของแอตเลติโกมาดริดอัลฮิลาลตกเป็นข่าวจะได้ตัวรูเบนเนเวสมิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสของสโมสรวูฟแฮมตันหลังจากทีมหมาป่าตอบรับค่าตัวนักเตะ สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเก้า ล้านบาทรวมทั้งพวกเขาใกล้ได้ตัวคาลิดูคูลิบาลีเซนเตอร์ฮาฟของเชลซีอีกรายในราคา ยี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทกระนั้นก็ดีล่าสุดเดลิเมลระบุว่าอัลฮิลาลเปิดฉากทาบทามโมราต้ากองหน้าทีมชาติสเปนซึ่งเพิ่งคว้าแชมป์เนชั่นลีกมาหมาดๆให้ย้ายไปร่วมทัพกับพวกเขาโดยพร้อมจ่ายค่าแรงให้หัวหอกทีมตราหมีสูงถึงปีละ สี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพั พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียวสำหรับซีซั่นที่ผ่านมาโมราต้าในวัย สามสิบ ปีสอยตาข่ายให้กับสโมสรและก็ทีมชาติรวมกันแล้ว ยี่สิบ ประตูโดยแบ่งเป็น สาม ประตูในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะครับพร้อมกันนี้เท่าที่ผ่านมาโมราต้าซึ่งมีผลงานยิงได้ สิบห้า ประตูจากการรับใช้ทีมชาติ สี่สิบห้า นัดผ่านการค้าแข่งกับทีมดังในยุโรปมามากมายหลายทีมทั้งเรอัลมาดริด ยูเวนตุส และก็เชลซีแถมได้แชมป์รายการใหญ่มาครบแล้วจึงทำให้อัลฮิลาลตั้งความหวังว่าเขาพร้อมจะหันหน้ามาเผชิญกับประสบการณ์ใหม่ เปิดทางแมนยูทาบอินเตอร์เลสองตัวเลือกแทนโอนาน่า อินเตอร์มิลานตกเป็นข่าวว่าพร้อมขายอังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูฝีมือดีให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องจากเริ่มมองหาในทวารคนใหม่มาเสียบแทนที่โกคนเก่ง โอนาน่าถูกโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหนักเนื่องจาก เด เค อาร์ ยังไม่ต่อสัญญาที่จะหมดในสิ้นเดือนนี้และถูกลือว่าจอมหนึบชาวสเปนิชจะอำลาโรงละครแห่งความฝันจึงทำให้เอริกเทนฮากต้องมองหาในทวารคนใหม่และจากสถานการณ์ที่เป็นไปล่าสุดกัสเซต้าเดโลสปอร์ตก็รายงานว่างูใหญ่พร้อมเปิดทางให้โอนาน่าย้ายไปร่วมทัพปีศาจแดงเนื่องจากพวกเขาเล็งคว้าผู้รักษาประตูรายใหม่มารับหน้าที่แทนโดยตอนแรกทีมรองแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกกระหายจะดึงกูเยโมวิคาริโอแต่ปรากฏว่าสเปอร์จะได้มือกาวทีมเอมโปลีไปเสริมทัพแล้วด้วยเหตุนี้อินเตอร์จึงหันไปหาสองตัวเลือกอย่างจอร์จี้มามาดัชวิลี่ผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียของสโมสรบาเลนเซียกับยานซอมเมอร์มือกาวทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ของสโมสรเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกโดยในรายของโอนาน่าคาดว่าแมนยูต้องทุ่มเงินก้อนโตต่อการดึงผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบเจ็ด ปีไปเฝ้าตาข่ายเพื่อให้งูใหญ่เปิดทางสะดวกและแม้ขณะนี้ดาบิดรายามือกาวทีมเบรนท์ฟอร์ดจะมีโอกาสลงเอยกับเรดเดวิลส์หลังจากสเปอร์ล้มแผนดึงตัวมาร่วมทัพแต่เชื่อว่าเอริกเทนฮากหวังจะสัญญากับจอมเซฟชาวแคเมรูนมากกว่าจากการที่เคยร่วมงานกันในทีมอาแจ็กซ์และได้แชมป์ลีกดัชร่วมกันถึงสามครั้ง มาแรงนิวคาสเซิลจ่อสอยโตนาลี่จากมิลาน เหล่าสาวกสาลิกาดงเตรียมเฮเพราะล่าสุดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกำลังจะได้ตัวซานโดรโตนาลี่ห้องเครื่องของเอซีมิลานมาร่วมก๊วนด้วยค่าตัวสูงเป็นสถิติของสโมสรนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงกับเอซีมิลานในการคว้าตัวซานโดรโตนาลี่กองกลางทีมชาติอิตาลีที่ราคาราว เจ็ดสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สองพันหกร้อยหกสิบ ล้านบาทตามการรายงานจากเดวิดออนสตินผู้สื่อข่าวชื่อดังจาก The Athletic แหละครับสาลิกาดงหันมาให้ความสนใจในตัวโตนาลี่อย่างจริงจังหลังจากที่ล้มเหลวในการคว้าตัวนิโคโลบาเรลล่ามิดฟิลด์ดาวดังจากอินเตอร์มิลานโดยที่ออนสตินระบุว่านิวคาสเซิลได้มีการยื่นซื้อโตนาลี่รอบแรกที่วงเงิน ห้าสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาททว่าโดนมิลานปฏิเสธไปนะครับอย่างไรก็ตามสถานการณ์มีความคืบหน้าหลังจากที่สองสโมสรมีการพูดคุยแบบตัวต่อตัวและน่าจะได้บทสรุปของดิราเตะวัย ยี่สิบสาม ปี ที่ราคา เจ็ดสิบ ล้านยูโรล่ะครับทั้งนี้หากนิวคาสเซิลปิดดีลนี้ได้สำเร็จจะทำให้โตนาลี่กลายเป็นนักเตะค่าตัวแพงที่สุดของสโมสรเทียบเท่ากับอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าชาวสวีดิชซึ่งย้ายมาจากเรอัลโซเซดาดด้วยค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านยูโรเช่นกันในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วนะครับ อาร์เซนอลมีเสียวแมนซิตี้มาแล้วทำบ่อนปรับราคาใหม่ไรซ์ สื่อกระพือข่าวแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมกระโดดร่วมวงไล่ล่าตัวดิแคลนไลซ์แข่งกับอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งผลให้ล้านภูเมืองผู้ดีต้องปรับราคาต้นสังกัดใหม่ทันทีแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวดิแคลนไลซ์กองกลางกัปตันทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดแข่งกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ตามให้ความสนใจมานานแล้วตามการรายงานจากสื่อและสำนักในอังกฤษเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือของเรือใบสีฟ้าต้องการดึงมิดฟิลด์คนใหม่มาเสริมทัพหลังจากที่อิลคายกุนโดกันเตรียมย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาและเล็งไปที่ไรซ์ที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดต้องการค่าตัวระดับหนึ่งร้อยล้านปอนด์หรือประมาณ สี่พันสี่ร้อย ล้านบาทก่อนหน้านี้อาร์เซนอลยื่นข้อเสนอขอซื้อกองกลางทีมชาติอังกฤษไปถึงเวสต์แฮมมาแล้วสองรอบแต่ก็โดนบอกปัดไปทั้งหมดหลังจากยื่นล่าสุดไปที่ เก้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาทขณะเดียวกันแมนยูไนเต็ดก็ให้ความสนใจในตัวไรซ์เช่นกันโดยพร้อมยื่นเงินจำนวนหนึ่งบวกกับนักเตะอย่างแฮร์รี่แม็กควายหรือจะเป็นสกอตแม็กโทมิเน่ให้กับขุนค้อนพิจารณาด้วยนะครับด้านสกายเบทบริษัทรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษได้หั่นราคาแมนเชสเตอร์ซิตี้จะได้ตัวไรซ์ขึ้นมาเป็นเต็งสองในราคาไล่จี้กับอาร์เซนอลแล้วหลังจากก่อนหน้านี้ปืนใหญ่เป็นเต็งจ๋าที่จะได้ตัวโดยอัตราต่อรองต้นสังกัดใหม่ของไรซ์อันดับหนึ่งเป็นอาร์เซนอลอยู่นะครับแทง สิบเอ็ด จ่าย แปด ไม่รวมทุนอันดับสองเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้แทง สี่ จ่าย ห้า ไม่รวมทุนและก็อันดับสามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทง หนึ่ง จ่าย แปด ไม่รวมทุนล่ะครับ บ้านนี้มีรักเนย์มาร์กระสันหวนซบบาร์เซโลนา สปอร์ตสื่อกีฬาของแคว้นกาตาลุญญาระบุเนย์ม่าร์กำลังพยายามปูทางให้ตัวเองได้กลับมาอยู่กับบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้แต่เขาจำเป็นต้องหั่นค่าเหนื่อยของตัวเองเช่นกันนะครับเนย์ม่าร์กองหน้าคนดังจากปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมมหาเศรษฐีแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสกำลังพยายามอย่างหนักเพื่อจะย้ายกลับไปอยู่กับบาร์เซโลนาให้ได้ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ตามการรายงานของสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อก้องจากแคว้นกาตาลุญญาดาวเตะชาวบราซิเลียนตกเป็นข่าวลือเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างหนักตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะครับภายหลังมีรายงานว่าบอร์ดบริหารของเปแอสเชไม่ประทับใจกับพฤติกรรมของเจ้าตัวขณะที่เนย์มาร์ก็มีท่าทีว่าอยากย้ายออกจากทีมด้วยอย่างไรก็ตามสปอร์ตเสริมว่าเนย์มาร์จำเป็นต้องยอมลดค่าเหนื่อยน้อยลงมาถ้าหากอยากกลับไปอยู่กับบาร์เซโลนาจริงๆเพราะตอนนี้อาซุลกลาน่ามีปัญหาด้านการเงินในระดับหนึ่งขณะที่ถ้าดีลนี้จะเกิดขึ้นได้มันก็อาจจะเป็นในรูปแบบของการยืมตัวด้วยแหละครับ สนับสนุนคนคอบอลง่ายๆด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดขอบคุณเสร็จแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะครับ